โอเคครับ สวัสดีครับ ผม Min Freshmanz นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีเช็คว่าไมค์ของเรานะครับ ต่อเข้า Smartphone ของเราติดหรือเปล่านะครับ นะฮะก็เข้าไปที่แอป My Store หรือว่า App Store ได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Motif นะครับ นะฮะมันจะเป็นชื่อโปรแกรม Shure Plus Motif นะครับ เป็นรุ่น beta นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้โหลดโหลดเลยนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ แอปมันหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม ฝั่งขวามือตรงกลางๆหน่อยนะครับ ตรงกลางหน่อย Motif Audio นะครับ มันชื่อ Motif Audio นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ อ่า พอเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันจะขึ้นว่าเป็น Record เป็น External Mic เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถอัดเสียงได้ สามารถดูที่เราอัดเสียงได้นะครับ setup ได้ว่าเราใช้กับไมค์รุ่นอะไรนะครับ อ่า อันนี้มันก็จะจะมี device สำหรับ ไมค์ของยี่ห้อของมันก็คือของ Shure นะครับ ซึ่งใครไม่มี Shure ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ สามารถเช็คได้เหมือนกัน แต่พอมาตรง Record เนี่ยนะครับ จุดสำคัญเลยก็คือตรง external mic นะครับ เวลาเราเสียบไมค์เนี่ย ไมค์บางตัวนะครับ มันจะมีสวิตช์นะครับ ทั้งใช้ได้ทั้ง สอง แบบก็คือเป็นโหมด Camera ก็คือเอาไว้เสียบกล้อง กับอีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นโหมด Smartphone นะครับ ให้เราเปลี่ยนโหมดมาเป็นโหมด Smartphone นะครับ แล้ว เสียบโทรศัพท์เราที่มีแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ก็ใช้ได้เลย หรือใครจะเป็น Type C เป็นอะไรนะครับ ก็ ลองต่อดูนะครับ ถ้าเราต่อติดเนี่ย เวลาถ้าเราต่อไมค์แล้วเนี่ย มันจะขึ้นว่า external mic แบบนี้นะครับ ข้างบนซ้ายมือนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ต่อมันจะขึ้นว่า built in นะครับ เนาะก็แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมใช้เครื่องนี้อัดวิดีโอนะครับ เพราะนั้นกราฟเสียงมันเลยไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันแบ่ง device sound ที่ผมอัดอยู่เนี่ย มันอยู่ในแอปวิดีโอนะครับ ซึ่งไม่เป็นไร ให้เราเห็นว่ามันเป็น external mic ก็โอเคละนะครับ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวจะลอง ไมค์ นี่นะครับ พอลองถอดไมค์มันจะเป็น built in mic แบบนี้นะครับ เสียงไม่เป็นประมาณนี้ อ่า อันนี้คือถอดไมค์นะครับ พอเสียบไมค์เข้าไปแบบนี้ external mic นี่แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็เราก็เห็นแล้วว่าตอนนี้ไมค์เราถูกเสียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ใครงงอะไรตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ